องค์หลวงปู่น้อยญาณวโรเดิมทีองค์ท่านมีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านบุ่งหวาย ตำบลสงเปย อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ย้อนกลับไปเมื่อพุทธศักราช สองห้าศูนย์ห้า แม่คำโจมผู้เป็นภรรยาของพ่อมีนามสกุลนิยมได้ตั้งครรภ์ลูกคนที่เจ็ด ตลอดเวลานั้นแม่คำโจมที่เคยเป็นคนอ่อนไหวหงุดหงิดฉุนเฉียวอารมณ์ร้อนประสาหญิงตั้งครรภ์ทั่วไป กลับมีจิตใจหนักแน่นเยือกเย็นสงบนิ่ง และชอบทำบุญทำทานเป็นนิจ องค์หลวงปู่เล่าให้ฟังว่าเวลาแม่ตั้งครรภ์จิตใจหนักแน่นเหมือนกับภูผาไม่คิดหิวอะไรเหมือนกับคนอื่น เวลามีคนมาด่ามาว่าที่รุนแรงกลับนิ่งน้ำตาร่วงไม่ได้น้อยใจแต่เป็นแบบนี้แม่ว่าแปลกและเป็นอัศจรรย์ ครั้นถึงวันอังคารแรมสองค่ำเดือนเจ็ดปีขานตรงกับวันที่สิบเก้ามิถุนายนพุทธศักราช สองห้าศูนย์ห้า แม่คำโจมก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายที่มีผิวพรรณผุดผ่องเหมือนจะมีแสงสว่างเปล่งออกมาจากตัว พ่อมีและแม่คำโจมจึงตั้งชื่อบุตรชายคนนี้ว่าจบตามภาษาอีสานว่าคือผู้จบผู้งามแท้ซึ่งเป็นคำชมคนที่สง่างามและตั้งชื่อจริงว่าเด็กชายมานพ นิยม พ่อมีและแม่คำโจมนิยมท่านเลี้ยงลูกแบบชาวบ้านถิ่นอีสาน ตั้งแต่เล็กจะเป็นคนเงียบๆไม่ชอบพูดไม่ชอบเล่นหัวเหมือนเด็กทั่วไป ไม่ชอบสุงสิงวุ่นวายกับใคร แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์คือชอบให้ทานตั้งแต่ยังพูดไม่ได้ กำลังหัดเดินมีคนมาขอทานองค์หลวงปู่อยากให้ทาน แม่จูงแขนข้างหนึ่งอีกมือข้างหนึ่งถือถ้วยข้าวแม่ก็ช่วยจับกลัวว่าลูกจะทำหก จำได้ว่าเป็นถ้วยตราไก่องค์หลวงปู่จำภาพวันนั้นได้ เป็นการให้ทานครั้งแรกขององค์ท่าน ที่ยังตราตรึงอยู่ในหัวใจ เวลามีคนมาขอสิ่งใดๆก็จะรีบเอาไปให้เป็นอย่างนี้ตลอดมา ช่วงฝึกหัดพูดพูดได้คำแรกคือแม่ เรียกทั้งวันจนแม่รำคาญเผลอดูลูกเพราะเรียกบ่อยมาก องค์ท่านจำความได้ตั้งแต่ยังพูดไม่ได้ เราจำความได้ตั้งแต่เราเดินไม่ได้ อัศจรรย์ไหม เราไปเล่นที่หน้าวัด พี่ลบพี่สาวเราเป็นคนอุ้มไป เราเยี่ยวใส่ดินทรายที่หน้าวัดพอดินเปียกเราก็หอบมากิน สามขวบเรายังพูดไม่ได้ แม่เอาเขียดและอึ่งมาถูที่ปากเราขณะที่ถูไปแม่ก็พูดว่าปากเป็น ปากเป็น เรารังเกียจตัวเขียดเราดิ้นจะหนีแม่ดึงไว้เอาเขียดยัดปากเราร้องให้โหเขียดถูปากทั้งเช้าทั้งเย็น ผลสุดท้ายเราก็พูดได้ คำแรกที่เราจำได้คือแม่ พอพูดได้พูดทั้งวันจนหลับ พอตื่นขึ้นมาก็พูดอีกว่าแม่แม่คำเดียวจนแม่รำคาญดูด่าเราเราจำคำของแม่ได้ด้วยว่า มึงเอิ้นสั่งพ่อสั่งแม่มึงอย่างกระดอกกระเดี้ยแท้กูรำคาญ พอแม่ด่าเราเราก็ร้องให้จนแม่ได้โอเอา